มื้อนี้เอานกกรงหัวจุกมาหมดเนาะสามอันเนาะพะเนียดทำทีมงานสองมื้อนี้ก็มาไกลได้เลาะป่วงนะกับทีมงานไปแจนี่แจนั่นอยู่เข้าบนนี้แล้วห่มไม้นี่แหละแต่ว่าบ่ยินดอกเสียงนกฮ้องลองเกาะเบิ่งนกมาไกลลองเบิ่งบางเทื่อมันอยู่แถวนี้มันก็บ่ฮ้องก็มีเนาะสบายดี เอฟ ซี หมดทุกคู่ทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มากับทีมงานอีกแล้วมาต่อนกมื้อนี้เอานกกรงหัวจุกมาหมดเนาะสามอันเนาะพะเนียดทำทีมงานสองอันมาเลาะเบิ่งวังไม้พวกมาเลาะแคมตีนผาแถวตีนผาพี่แหละลองเบิ่งเคยมาแต่ปีกายแหละแถวนี้มาลองเบิ่งปีนี้มันจะมีนกบ่แต่ละปีมีอยู่แถวนี้ทุกคนมาลองเบิ่งปีนี้เนาะคือเงียบแท้ตอนนั้นเป็นสวนวังนัดแถวนี้หมูยินห้องเลยปะแถวเริ่มวังเราเคยต่ออยู่แถวนี้เนาะอ่ะนี่เนาะทุกคนเกาะใส่บอลนี่แล้วห่มไม้นี่แหละแต่ว่าบ่ยินดอกเสียงนกฮ้องลองเกาะเบิ่งนกมาไกลลองเบิ่งบางเทื่อมันอยู่แถวนี้มันก็บ่ฮ้องก็มีเนาะเราเห็นหอยตะกี้มันนะหอยมันกินบักนัดสุกทุกคนนี่เนาะกินสับปะรดสุกเด้นี่หอยมันกินนะแต่ว่าอ้าวโดนเลยสองหน่วยนี่กินมุ่นหมดทีมงานเขาเกาะนกทั้งสองออกก่อนทุกคนนกทีมงานเขาเกาะป่ามันห้องเนี่ยเนาะทุกคนออกมาตอนนี้ก็กูตุ้มมาเลยเนาะบ่ได้ครับเพราะว่าบ่มีนกต่อเป็นชั่วโมงป่ายสองชั่วโมงเลยจนเมื่อยเลยทีมงานเขาได้นกดอกแตงตัวเดียวเอ้ยเอาไว้ไปอ้อยเซอร์นี่นะเวลาไปเจอบางบางกันนั้นนะเอาไว้พันมาเซอร์นี่นะจะปอกไหมเอาไว้ผ้ามาเซอร์นี่นะเซอร์ตุ้มต่อนี่นะใส่สับปะรดอ้อยมันนะมันลงไวทุกคนขี่ไปวังอื่นเนาะวันนี้บ่มีนกแต่ปีกายนี่มีหลายปีนี้บ่เห็นจักตัว ทีมงานได้นกแตงตัวเดียวนะ สองนั่นแหละ ก็ไปเจอกันบนไม้เนาะทุกคนเนาะ เอามาสามรถ มีแต่นกกรงหัวจุกหมดมือนี่นกแตงบ่เอามาแล้ว มันบ่ได้กิน บ่ได้เอาเกลือมาวะ โอ้เกลือเมื่อวานก็ออกมาเลย บนไม้เนาะทุกคน จากสิมีหรือบ่มีแถวนี้ก็ กี่ก็ข้ามห้วยน้ำมาเนาะ ช่วงนี้เราเคย พาทุกคนมาเนาะทางขาดเด้ มีแต่ผา ก็เจ้าเลี้ยงควายเลี้ยงงัวเนาะแถวนี้ ไป พุ่นละย่างไปเบิ่งแถวพุ่นละเราเคยมามันมีอยู่แถวพุ่น ทีมงานเขานั่งเสเมื่อยทั้งหลัง ใช่สิเมื่อยแห้งบ่ ก็ย่างไปท่าเนาะ เคยมามันมีตัว หอนกองๆคักๆเนี่ย ตอนนั้นมันเลี้ยงลูกมันมันบ่ถึก มากับทีมงานเราตอนนั้น ได้แต่ลูกลูกมันเนาะ มาลองเบิ่งบัดนี้จักมันสิยังอยู่บ่ ซอกเลาะหาต่อนกบ่มีทุกคนแถวนี้นะบ่เจอจักบ่อน นกก็เกาะไว้ปะให้มันห้องลงมือบางเทื่อมี มีตัวกายมาเนาะ มื้อนี้ก็มาไกลเด้ เลาะป่วงนะกับทีมงานไปแจนี่แจนั่นอยู่เข้าบนนี้เกาะไว้บนบ่มีก็ออกไปบนอื่น มาบนนี้ก็นั่งโดนอยู่บน ตอนเขามาช่วงมันเป็นลูกใบมันมีหลายแถวนี้นะ เอามานำตัวตัวหอนกองกองเนาะ หอนโค้งไปนะ มาบุเจอจากโต จะมันพาลูกมันหนีไปใส่หมด นะ ก็เกาะไว้เรียบบางหัวเข้มทางเลยทุกคนเกาะไว้มันห้อง เถื่อนกยังกายมามันยัง มันยังเตือนเฮา จากบุฮูสิไปต่อทางใดตื้มเลยทุกคน มามาแถวนี้บุมีนก ทุกคน ผาวังเขาลำเบิดเอาเนาะ นี่ก็นั่งแคมทงทงนา ทางเขามาเขาพูดแหละมาวันนี้ยังบ่เจอนกยักษ์โตทีมงานเขาได้นกดอกแตงตัวเดียวนะต่อนกกรงหัวจุกนกดอกแตงเชือกมาถึกมาจากได้นกดอกแตงนะบ่เห็นลงช่วงไปต่อนกดอกแตงตอนนี้ก็สิเดินทางกลับเนาะทุกคนเห็นเห็นกะพูดแหละเห็นก็เลาะต่อนำทางเมื่อพูดแหละแค่บ่เห็นก็พูดเมื่อเลยเนาะบอนทำมานะมาแต่พูทุกคนแคมผาทุกคนตะกี้สินกนะกงจุกนะมืดเลยแถวนี้ข้าเขามาจกนี่จกนั้นเขามาระเบิดผาเนาะหนีหมดนกอะตอนนั้นเราเคยมาโอ้ยังหลายมาวันนี้ก็บุมานครับฮะหางนกโอ้ทุกคนคนตึกกระดุงเนาะอยู่ห้วยน้ำลุ่ม <coughs> มีที่นกอันนั้นนะปิ๊กปิ๊กผู้เฒ่าตึกกระดุงเนาะเขาอัดน้ำน้ำขึ้นตึกตึกลูกปลานิลปลาปกโอ้ติ๊กมีแห่น้อยติ๊กเอามาขว้างเนาะนี่มึงทวงกันเลยหางมดทุกคนเลาะไปข้างหน้าพุ่นแหละทางเมื่อเลยเห็นแล้วก็จึงอันนั้นแค่บ่เห็นก็บ่ได้ต่อเนาะแค่บ่เห็นก็ได้เมื่อเลยเออยาวๆนะตอนนี้ก็มาเฮือนเนาะทุกคน <coughs> พามาเบิ่งนกได้เมื่อวานนี่ตัวนึงไปมื้อนี้ก็บ่ได้ซ้ำเนาะเปิดให้เบิ่งเนาะกรงบัวนี่ไว้ตัวนึงอยู่นี่ไว้ไว้สี่ตัวเนาะนกเขาโตได้มาเมื่อวานนั่นก็ไว้ในกรงเขียวมันเลยไปมื้อนี้ก็บ่ได้จักตัวเนาะบ่เห็นนกอีกนกป่าก็บ่เห็น งามอยู่ทุกคนตัวใดมาเมื่อวานตัวนั้นแจ๋ทั้งคุณก็โอเคเนาะทุกคนคลิปนี้เราก็สิจบลงเพียงเท่านี้เนาะเจอกันคลิปหน้าเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ในเด้อเจอกันคลิปหน้าทุกคน